สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องสบายดียามแลงเนาะพี่น้องเนาะตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องให้บรรยากาศทางซ่านกับพี่น้อง ลมวอยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้นได้นี่พี่น้อง เฮ้ย มาพี่มาพี่ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่ช่วยซื้อหมักโม่เนาะเฮาก็บ่คิด
ใช่
เฮา
เรือ
อ้าวมีการขี้หลักเอาเมียนอีก
ขอ ขอไว้ปากพี่น้อง
เฮาก็บ่คิดคือกันพี่น้องซะซื้อก็บ่คิดคือกันว่า สิได้อันยอดขายหลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็คือสิอยากรู้ว่าเท่าใดก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่
สวัสดีพี่น้อง
support เนาะ
แต่ว่า มีเรื่องที่เราให้ฟังเลย เรื่องกระตายบ่ <laughs> จะไม่เอาตาย
จักพ่อใหญ่พามจักพ่อใหญ่พามก็เย็ดสมอยเล่พี่น้องเขาเจ้าว่าให้ไปเปลี่ยนอิหยังก็ป้าโถแดงอะไรนี่มอนน้ำลังนี่พี่น้องโอ้
ขายเรียบร้อยก็ได้
อัน เขาจะเอิ้นว่าอิหยังก็ข้อบิดมันสะบ่ สองพันกว่าบาทพวกพี่น้อง
เรื่องกระสร้างเป็นเป็นมีแต่แนว
มีแต่แนวพี่น้องเอ้ยเพิ่น
จักเขาก็จะไปซื้อแปะปืนพี่น้อง
อาจากเขาเอามาตัดใหม่แต่แต่นะสุดท้ายก็มาตายพี่น้องก็จะได้ไปซื้อเครื่องใหม่ให้เขาอีกก็พันกว่าบาท ว้าเถอะ
ตาย
เดี๋ยวมันจุ่มยังวะพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเฮ็ดหยังวะ
จังไดก็ขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนขอบคุณขอบคุณพี่ๆเบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่ซอย
อืม
support ซื้อหมักโม่เนาะจนว่าเบิดเกลี้ยงเนาะพี่น้อง
หวานขนาด
จนเบิดจนเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย
อืม
ยอดขายเฮาบ่พี่น้อง เอาเงินมาบุกจะพึ่ง ยอดขายพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆอันนี้จะเป็นเงินกีบเงินกีบล้านกว่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเงินขายหมักโม่เฮาพี่น้องอันนี้เฮ้ย
ที่พี่น้องสนับสนุนเนาะ
อื
เงินซอยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกคนเด้อผู้ซื้อ้
ม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขุสุคนเนาะกับบ่คิดว่าตะกี้นะบ่คิดว่าสิได้ถึงทุนซ้ำพี่น้อง
ผู้ซื้อและผู้เบิ่งผู้ชมเนาะ
แต่มันก็ยังดีเนาะพี่น้องแบบว่ายังเหลือพอให้ได้แบ่งได้ ได้แบ่งกันใช้นะพี่น้อง ถึงแม้ว่า สำนี้ก็ถือว่าหลายเลยเนาะสำหรับ แบบว่าสำหรับอัน สำหรับอัน อีหยังอีกแหละ ขอบคุณขอบคุณเบิดสุคนเนาะสำนี้ก็เนาะผลผลิตเฮามันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องได้สำนี้ก็ถือว่า ดีใจสุดๆแล้วเนาะพี่น้องทั้งเงินกีบและเงินบาทพี่น้องรวมกันก็สิ สองหมื่น หน่อยๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยจะเกลือไก่แล้ว
เกลือเลยเดี๋ยวอีพอเกลือ เอาเลย
อื
จะไปสอนจักที่ผม
ม ขอบคุณขอบ
ตายเลยพี่น้องเลย
เรื่อง เรื่องสอมจักนี่ต้องคุยกับยายแปรอีกพี่น้อง
พี่น้องไปจัวจัว
อันนี้ อืมต้อง
พี่น้องไปจัวจะกี่ห้องบอกว่าแห้งเลยพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เงินกีบเงินกีบเงินกีบนี่ก็คัดหนึ่งพี่น้องอ่ะยิ้มยิ้มเอาใหม่คือเงินคืองามแต่ละนะ บ่คิดว่าสิได้พี่น้องเอ้ยปลูกหมกโม่ปีแรกเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ซอยอุดหนุนเนาะพี่น้องอันนี้คือเงิน ที่เพิ่นอุดหนุนซอยเนาะพี่น้องซอยน้ำผักน้ำแรงเฮ้ยซอยข้าวให้ดีกว่า ซอยน้ำผักน้ำแรงเนาะยายแปรครอบครัวยายแปรแล้วก็ซุมเฮาเนาะ เพราะว่าเฮ็ดกับ ทุ่มเทสุดๆได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ช่วงขุดคุ้มน่ะก็จนบ่ใจก็เที่ยงคืนจะได้เข้ามาบางคืนน่ะจนสิบ่ายโมงขุดคุ้มน่ะ บาดนี้ก็ต้นทุนเฮาน่ะพี่น้อง ต้นทุนเฮาน่ะหมื่น มาไล่มาไล่พุ้ยแล้วนะพี่น้องแต่ทำอิฐน่ะเข้าใจว่าพุ้ยน่ะจักสอบบ่เฮ้ยหกสอบบ่ บาดนี้แหละพุ้ยน่ะเจ็ดสอบพี่น้อง ถามแม่ใหญ่เขียวเฮาเป็นคนลืมพี่น้องเพราะว่าอยู่เฮาเป็นหนี้แม่ใหญ่เขียวพี่น้องพุ้ยน่ะป้าน้ำเพิ่นเนาะพุ้ยรวมทั้งเบิดน่ะแม่นเจ็ดสอบพี่น้อง เฉพาะใส่หมักโม่นี่เบิดหกสอบพี่น้องแต่มักซาลี่เฮาก็บ่ได้หลายนะพี่น้องสมมูลหกสอบ ต้นทุนหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้อง เงินกีบอีกล้านสามแสนพี่น้อง ต้นทุนนะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ support ที่ชื่อซอย ขอบบุญขอบคุณป้าน้องยุกิและก็พี่ทางประเทศไต้หวันทั้งสองท่านเนาะพี่น้องและก็ ไอ้ก้องเนาะและก็พี่ทางเมืองไทยแน่เนาะพี่น้องและก็ พี่หลายๆคนเนาะเพิ่นซอยซื้อคนละร้อยสองร้อยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ เบิดสุขุสุคนหั่นแหละพี่น้องผู้ใดสิซอยซื้อเนาะให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังๆกว่าเก่าเด้อหาเงินหาค้ำก็ให้ได้ ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ support ซื้อหมักโม่แจกชาวบ้านนาโมงเฮาเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคนโอ้ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่า สิถึงทุนพี่น้อง แล้วก็บ่คิดว่าสิได้เรือใส่ความคิดนะว่า เรือให้ยายแปด พันสองพันพันนี่แหละพี่น้องแบบแบบว่าให้ยายแปดได้ใส่ดำพันนี่กัน หลายเติบเลยนะว่าพี่น้อง อื เดี๋ยวก็สองเมื่อสวนเนาะพี่น้องบัดเนาะก็สิเมื่อแบ่งเงินกับยายแปรเนาะพี่น้อง แต่ว่าสงสัยว่าออกเมื่อก็ยังสิบ่ทันได้แบ่งพี่น้องอย่าได้เป็นคลิปหน้าเด้อพี่น้องรอเบิ่งเนาะว่าสิได้คนละเท่าใดเนาะพี่น้องในเงินจำนวนนี้พี่น้องเอ้ย เงินกีบนี่ก็ล้านกว่าพี่น้อง ล้านเท่าใดวะ หนึ่ง สองสาม เงินกีบนี่ ล้านสี่แสนพี่น้องเงินกีบนี่ รวมกันก็เป็นสองหมื่นหน่อยๆนะพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิขายได้หลายปานนี้เนาะพี่น้อง เราก็สิออกเมื่อแล้วก็ สิเอาอันสูตรปลาเผาออกเมื่อให้ยายแปรเลยพี่น้องยังบ่ทันเอาสูตรปลาเผาออกมาให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงที่ช่วย support <laughs> นะแปรผู้นอนดินกินน้ำหมอกนะ จักสิได้แต่ใดเธอก็บ่ได้วางหลายใด ให้หาสิบบาทก็เอาเธอว่ะ
วางหลายก็วางพันหนึ่ง
<laughs> เออเธอว่าบ่ได้หลายก็ให้ไปเฒ่าพันหนึ่งเด้อเธอว่า คันบ่ถึงทุนก็ ก็สิเกินเกินทุนเกินเกินคาดหมายอยู่ อืม หวาน หวานอหลีพี่น้อง บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องผู้ที่อุดหนุนหมักหมูซอยมีแต่คำ ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อไปพี่น้องออกมาสวนเอาปลามาให้ยายแปรก่อนพี่น้อง ออกมาหอดสวนแหละพี่น้องเอ้ยล่มคือเก่าพี่น้องอายาย สุดปลาเผา มื้อไหนผู้ อ่ะข้าวปุ้นมีบ่เออมี อายาย
อ่าสบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออ
ให้ร่ำให้รวย
จะกินหยังอีกแหละสาหร่ายน้ำจืดอีกแล้วบ่
น้ำจืดแล้วมัน
<coughs> โหข้างนั่นน่ะรถบ่ยาย ต้มมาโลดบ่
<laughs> ต้มแล้วมันอ่ะนะ
ต้มใส่น้ำปลาแดกโลด
อันนี้ลวกแล้วมันอัน
อืม
สุกแล้ว บ่อยากใส่น้ำบ่อยากใส่น้ำหลาย
อาหารยายแปรพี่น้อง อีซียังว่ามันหนวนซองสุดผู้อยู่เฮือนมันก็เมื่อไวๆ
เมื่อเดิงแล้ว
เมื่อวางนี่นะนี่วางซี่คำๆเนี่ยแหละ
ปลาเขาพ่อมึง
พูนคันได้แนวกินพี่น้องปลาเผาพ่อมึง
กูคือที่เชื่อนะ นะอันนะข้าวปุ้นก็มีนี่
อืม ห่อแล้วเฮ้ย
อันบอกโมเอาไว้จะหมดเสียงเย็นกินอันอยากคว้าโลกงาน
เออเพิ่นเพิ่นอยากพะโล้พะงานหมุดเสียนดินเห็ดของเพิ่นซะโอ้ย <laughs> ชมเด้เนาะ
กูวางนะนะทิมแล้วโบเดี๋ยว
ป้าโถเพิ่นไปไว้ได้ใช่อะนะ
โอ้ยไว้นะค่ะหัวนอนแต่ว่ากินเจ้าอ่ะ
แม่ยังเกาะไว้ในข้างบ่นอนมันก็กิน ยังมันคือมากินฮอดพี่อะนะ
ว่ามันสิมาเลยแหละมันสิได้มันสิ
ยังมันคือมาโผดมาโผหมุดเสียนดินเพิ่นเชื่องไว้ในข้างบ่นอนพี่น้อง
ไว้กินเราอ่ะ
ยังได้เนี่ย
ฮะ
ยังไงนะ
โอ้โหตั้งแต่หมดแล้ว
เรียกหมักม่วง อืม พะโลพางานพี่น้องเอ้ยเสื่องเมียนเจอมันเห็ดเสีย
เออโลกพงานแหละเจอมันเฮ็ดยังวะ
อืม อืมพี่น้อง ยายแปรลาบที่เท่า อืมอ่ามันติดหมอบ่ยาย มันติดหมอว่ามันคือเป็นกุด
อืมกินเลยวะ ทุกคนนะกินทอดไข่ระวังไหนนี่
ๆอืมพอเช้าออกมาให้แต่เว้นใจผัดข้ามั่งสังกะสอกสังกะซี
มาแล้วก็ซีนไว้
<coughs> สังกะซีทั้งหน้าเด้ของบ่อนเช็ดเครื่องหอกเครื่องเฮือนอีหยังหั้นแหละ ฮดและชี้ซื่นๆบ่บัดนี้ ผู้ใดพี่น้องเอ้ย
น่ะมันสิมานอนเห็นบ่อีก
ห่วย หมูจื้อหัวเด้อ ข้าวปุ้นนี่
แต่ง แต่งมาใส่เราได้พี่น้องเอ้ยพู
นี่นี่ข้าวปุ้นนี่
เอ้ย ฉันสอบอืม
นี่ข้าวปุ้นนี่
ไอ้เห็นบ่ที่
<laughs>
ฉันสอบต่ำ
เสียงอะไรเสียงปลง
นี่หนังเกิก
บ่บ่จะหม่ำ
นั่น
พอเมื่อแค้นสองพอเฒ่าเอ้ย
อ๋ออ๋อ
จักนะก็เอาเขาเมื่อกับผู้ที่ยัดสมอยเล่
อืม
แก่ไปห่านสั่งว่าสันสองพันสองหาสิบว่าสัน
แล้วว่าจักตกน้ำตกนะได้ว่ามันง่อยตะพังสิแม่น้ำเข้า ตัวเองว่า มันสิตกนะได้น้ำบ่ได้ลึกตัวเองว่าท่านว่าง่อยอันอันนั้นยังว่าเนาะ
เออ
ง่อยมันชันของเรียบเนี่ยมันบ่ได้ชันเนาะซุย
เออ
มันบ่ได้ชันจังซี่บ่อนอัน อ้าวยัง อันนี้ ง่อยอันนี้
พอเฒ่าสรุปพุ้ยขนาดเจ็ดสอบบ่ เจ็ดสอบบ่ลิเด
เจ็ดสองตัว
สะพอ เกิดสมอเฮาไปเที่ยงยายเขียวเฮาลืม เฮาเราว่าพุ้ยหกสอบ
จุดสอบที่เจอมานี่ บ่แม่น
กันนั่นแหละยังว่าเฮาว่าพุ้ยหกสอบเกือบสมว่าไปเถียงยายเขียวยังว่าน่ะ
เจ็ดสอบตัวนี้แต่ว่า
เออเจ็ดอันนี้นั่นนี่
เออ
ใส่มวนนะหกเด้มวนเหาะ
มา
ว่าอะไรวะ
มาโพดห้านะหกแม่นบ่เออบ่แม่นหมากโม่น่ะ
เออ ห้องพืชบ่แม่นชามบ่
ของอันเฮาจดไว้นะฮะจดพุ้ยนะหกสอบบาดนี้น่ะ ตัวที่เจ็ดน่ะผัดบ่ได้จดแม่แม่เฒ่าเล่าผัดเล่าผัดจื้อแล้วเนาะโอ้เจ้าเป็นคนขายเลย ก็มา
อืมอันน่ะแถบเรื่องอ่ะ สามบ่คือสี่ สี่เจ้าแขบขาวเอามาใส่อัน หายอันลงมาโม่เด้
มันเด็กก็ยังเขาล่าแล้วเราเรียนใจแล้วการลงใส่ น้ำน้าเย็นก็เป็นตะคนที่ตกอยู่เลย
บ่ตกดอกมีเดือนอยู่
ตกห้ามตูมหน่อยหรือฟ้าทุกเรียนเขาเป็นใจ
<laughs> ไม่ <coughs> มันมีผาตั้งยังว่า
น้ำใส่แห้งแบบแห้งดำเขาแบบใจปุ้ยด้วยนี่
อืม อ้าวบ่เฮิงดอกจักหน่อยก็ จบ
ดำปืนเนี่ย
จบเกณฑ์แหละ
สรุปแล้วและนางนี่นะ
แล้วแล้ว สิออกมาไล่มื้อนี่แหละนี่ สิมาตั้งบัญชีใส่กันมื้อนี่แหละหากรอชมคลิปหน้าพี่น้องว่าสิได้คนละเท่าใดเนาะ
ไปห้านค้ากะ ไปหาเครื่องใช้
โอ้จะได้ข่าวดีนะบ่ได้ยังแน่พี่น้องยายแปรได้ข่าวดี
โอ้ยได้น้ำมันได้อันกันนัวคนละทงกับลูกเอาทงหกสิบบาท
เออ เออ กับพ่อซี
อ่า
แบ่งกันคนครึ่งกับลูก
เออ
อืม
แต่ก็ ยาแต่อันน้ำยาผ่านุ่มแน
อ่ืม
แพ็คหนึ่งร้อยหนึ่ง
อืม อืม
ยาได้หัวแน่ผู้ละอันกอง
อืม
ลื่นแน่แต่อันน้ำมัน
อ
<laughs> มาทือดไข่ให้ลูกน้อยหนึ่ง
ม อืม ดีใจนำ <coughs> มาอยู่ผีมันใกล้กับผู้นั้นเอิ้นผู้นี้เอิ้นก็พอได้ใช้ได้กิน
เอออะไร
พอได้ใช้ได้กินพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มันสิยาวเนาะรอส้มคลิปหน้าพี่น้องทำการแบ่งเงินแบ่งทองกับยายแปรก่อนพี่น้องรอรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้คนละเท่าใดยายแปรละเอาบ่หลายละเอาพันหนึ่งแล้วอ่ะ แม่นบ่ยาย
ร้อยหนึ่งเก้า
ร้อยหนึ่งก็เอา
อืม
ร้อยหนึ่งก็เอาพี่น้องพอเท่าเด้ ว่ายายเจ้าสมาสัม จะมาสัมกับชื่อเธอยายจะสิถอดหัวมือได้เนี่ย
<laughs> จักแล้ว
ว่ายายมันก็เห็นแสงเหมือนแสงเจ้าแสงไห้หน้านะ
<laughs> ไม่ใช่
บ่ บ่แม่นเจ้าสิถอดหัวน่ะเขาเห็นแสงอยู่แหล่นหลุดๆลายๆอยู่ ย่านอยู่พี่น้องเอ้ย กระสือ กระสือ บอกบาปยายแปร พอนอนอยู่ไห้อยู่หน้าก็ว่าเป็นกระสือพอยายแปรผุดดอกเนาะ
ก็ยังว่าไปเอาอันเครื่องก็ยังว่า
อยากได้เกิบอยากได้เกิบก็แบ่งเงินค้างหมู่แล้วล่ะไปซื้อเอาเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยจบคลิปซะนี่รอคลิปหน้า